โรงเรียนบ้านถ้ำประชานุเคราะห์ เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา 2569 แล้ววันนี้ เปิดรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2569 ชั้นอนุบาล 1 สำหรับเด็กอายุ 3 ปี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และเปิดรับนักเรียนย้ายเข้าทุกระดับชั้น สมัครวันนี้นักเรียนใหม่รับสิทธิพิเศษทันที ทุนการศึกษาแรกเข้า 1,000 บาท ฟรีชุดพละศึกษา ชุดพื้นเมือง และประกันอุบัติเหตุ 1 ปี พิเศษสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล รับฟรีชุดเครื่องนอน ผ้ากันเปื้อน และมีบริการรถรับส่งถึงที่ เรามุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเป็น และเรียนรู้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีครูสอนภาษาอังกฤษชาวต่างชาติ ช่วยพัฒนาทักษะการฟังและการพูดภาษาอังกฤษ เสริมความมั่นใจให้นักเรียนสื่อสารได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผ่านการเรียนรู้แบบโต้ตอบกับเจ้าของภาษา สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียนบ้านถ้ำประชานุเคราะห์